สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำโคมไฟ XTAR RC2 Moon เวอร์ชันสอง ที่ใช้ดีในเวอร์ชันแรกมาแล้ว ก็โคมไฟลักษณะก็จะกระทัดรัดขึ้นกว่าเวอร์ชันแรก ด้านหลังติดคลิปสแตนเลสพร้อมแม่เหล็กแรงสูง แข็งแรงทนทานครับ อุปกรณ์ที่มาก็จะมาพร้อมกับ ตัวนี้เป็นแผ่นโลหะ กาวสองหน้าเอาไว้ติดโคมเข้ากับผนัง เช่นประตูผนังห้อง ติดแบบนี้ครับ มันก็จะติดอย่างนี้ เวลาเรากดใช้ มันก็จะกดใช้งานได้ง่าย สายชาร์จ แล้วก็มาพร้อมกับกระเป๋าคาดเอว เราสามารถใช้ตัวโคมคล้องเข้ากับกระเป๋าคาดเอวได้ เพิ่มความสะดวกจะเป็นคาดหัวก็ได้หรือคาดเอวก็ได้ ตัวนี้ก็จะเป็นกระเป๋ามีซิป เก็บมือถือได้ เก็บของเก็บเงินได้ครับ ถือว่าเป็นชุดที่คุ้มมาก การทำงานของโคมก็สามารถล็อกสวิตช์ได้นะครับ โดยการกดค้างไว้ สาม วินาที มันก็จะมีไฟบอกสถานะกระพริบ นี่คือล็อกละ เรากดก็จะไม่ติดละ กดปลดล็อกก็เหมือนเดิมครับ กดค้างไว้ สาม วินาที โคมก็จะติดขึ้นมา จากนั้นก็กดแล้วปล่อย โคมจะมีสี่ระดับแสง จะเป็นแสงขาวนวลครับ กดดับเบิลคลิกจะเข้าแสงแดง แสงฟ้า แสงเขียว และสัญญาณฉุกเฉิน กดอีกครั้งก็จะวนกลับ ถ้ากดสามครั้ง ก็จะเป็น เอส โอ เอส กดอีกครั้งหนึ่งจะเป็นโหมด Strobe กระพริบเร็ว กดค้างเพื่อปิด ในราคาชุดละ ห้าร้อยแปดสิบ บาทครับ ชุดนี้คุ้มค่ามาก ตัวโคมประกัน หก เดือนครับ แม่เหล็กแรงสูง ตัวโคมติดตั้งแม่เหล็กแรงสูงครับ สามารถติดทุกๆที่ที่เป็นเหล็กได้ เช่นประตูที่เป็นเหล็ก ประตูตู้เย็น กดเปิดทำงาน ถ้าเป็นท้ายรถก็สามารถใส่สัญญาณฉุกเฉินได้ครับ หรือติดเข้ากับดาวไลท์ข้างบน ก็สามารถเป็นโคมไฟได้